รู้สึกไม่มั่นใจกับชุดนี้เลยอะ ต้องไม่ให้ไอจังถ่ายรูปเราเด็ดขาดเลย
ไปโรงเรียนวันแรกก็โชคดีนะจ๊ะลูก
ค่ะ เอาล่ะ อย่างกับใส่ชุดนี้ออกนอกบ้านเป็นครั้งแรกเลยอะ น่าอายชะมัด อืม เอาล่ะ มิจัง เป็นคนเรียบร้อย ไม่ค่อยพูด เป็นมิตรกับทุกคน ไอจัง เป็นคนช่างพูด ช่างสงสัย นิสัยชอบซุกซน ยุ้ยจัง เป็นคนรอบรู้ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง เป็นที่รักของเพื่อนๆ ชมรมสืบค้นข้อมูล ตอน เมื่อพวกเราอยู่ม.ปลาย ชโย เย้ ได้อยู่ด้วยกัน ชโย
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกๆคนด้วยนะคะ มัธยมปลายที่ทุกคนรอคอยได้มาถึงแล้ว ทางคณะอาจารย์และรุ่นพี่ทุกๆคน ต่างก็ยินดีต้อนรับพวกเธอ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียนในโรงเรียนของเรานะคะ
พวกเราจะเข้าชมรมไหนกันดีเหรอ
ก็ไม่รู้จะอยู่ชมรมไหนดี อยากอยู่ชมรมที่มีเวลาว่างเยอะๆอะเนาะ มีอะไรหรอ มาดูนี่สิ ชมรมเนี้ยเขาบอกว่ามีศูนย์คนน่ะ
ฮะ ศูนย์คนงั้นเหรอ
จริงๆนะหรอ เอ๊ะ นั่นคุณครูโยชิจังนี่ คุณครูโยชิจัง มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
แม่หยิบของที่ลืมไว้นะจ๊ะ
ห้องนี้คือห้องอะไรเหรอคะ
ห้องชมรมสืบค้นข้อมูลน่ะ ชมรมนี้ว่างนะจ๊ะ เลยไม่ได้ใช้งานนานแล้ว
ชมรมสืบค้นข้อมูลที่บอกว่ามีศูนย์คนนั่นเหรอคะ ชมรมที่เราไปเจอวันนั้นที่เขาบอกมีสมาชิกศูนย์คนน่ะ คุณครูคะ งั้นพวกเราขอเข้าไปดูได้ไหมคะ
สนใจจะอยู่ชมรมนี้เหรอจ๊ะ นี่จ้ะกุญแจ ใช้ได้ตามสบายเลยนะ ใช้เสร็จก็เอากุญแจไปคืนที่ห้องพักอาจารย์ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ชมรมสืบค้นข้อมูล ตอน คอมพิวเตอร์คืออะไร
ยุ้ยจัง มิจัง เขารู้สึกเหนื่อยและหิวข้าวมากเลยอะ
เพิ่งกิน หิวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเรียนอีกวิชาเดียว ทนเอาหน่อยแล้วกันนะ
เอ๊ะ ชมรมวันนี้เราจะทำอะไรกันดีเหรอ
ว่าไงประธาน
ยังไม่ได้คิดหัวข้อเลยสินะ
นี่มิจัง ฮะ ว่าไงนะ
ประธาน เลือกหัวข้อวันนี้หน่อยสิ
ประธาน
ประธาน
อย่านะ อย่านะ อย่าทำอะไรเขานะ ก็ได้ก็ได้ งั้นเขาคิดหัวข้อวันนี้ออกแล้ว งั้น หัวข้อวันนี้ก็คือ คอมพิวเตอร์ นี่ไง เจอแล้ว เจออะไรเหรอยุ้ยจัง เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์มีหลายประเภท มีหลายขนาด ประสิทธิภาพก็ต่างกันด้วยนะ
ก็เคยได้ยินมาอยู่หรอกนะ ว่าแต่ว่ามันมีอะไรบ้างล่ะยุ้ยจัง
นั่นสิเนาะไอจัง ยุ้ยจังช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ นี่คือหน้าตาของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และความเร็วสูงสุด แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายในการสร้างก็จะสูงไปด้วย กรมอุตุนิยมวิทยาของเราก็ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์พยากรณ์อากาศด้วยนะ นี่คือคอมพิวเตอร์เมนเฟรม ประสิทธิภาพรองจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เน้นการทำงานกับข้อมูลจำนวนมากๆ เช่น ระบบข้อมูลของบรรดาธนาคาร และองค์กรธุรกิจต่างๆ ต่อมา มินิคอมพิวเตอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ประสิทธิภาพและราคาต่ำกว่าแบบเมนเฟรม ปัจจุบันไม่นิยมใช้กันมากนัก เพราะไมโครคอมพิวเตอร์นั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก จนมินิคอมพิวเตอร์มีความสำคัญน้อยลง สำหรับไมโครคอมพิวเตอร์ หรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนั้น เป็นคอมพิวเตอร์แบบที่เราพบเห็นกันได้มากที่สุดตามบ้านเรือนทั่วไป ประสิทธิภาพเหมาะสมกับการใช้งานส่วนบุคคล และต่อมาคอมพิวเตอร์แบบพกพา สามารถพกพาไปในที่ไหนๆก็ได้ ได้แก่ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ต เช่น ไอแพด ไง
มาดูนี่สิ เขาเจอวิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์ด้วยล่ะ
ไหนเหรอไอจัง อยากรู้จังเลยว่าวิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์มาจากอะไรกันนะ
สามพันปีก่อนคริสตศักราช ชาวจีนได้คิดลูกคิดขึ้นมาเพื่อช่วยในการคำนวณ จึงถือได้ว่าลูกคิดเป็นเครื่องคำนวณชนิดแรกของโลก และได้รับความนิยมต่อจากนั้นมา ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า แบลส ปาสคาล ได้สร้างเครื่องคำนวณที่มีกลไกเป็นครั้งแรก จึงเรียกเครื่องนั้นว่าเครื่องคำนวณของปาสคาล ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ชาร์ลส์ แบบเบจ ได้ออกแบบเครื่องหาผลต่าง โดยใช้หลักการของบัตรเจาะรู ในสมัยนั้นใช้สำหรับการกำหนดลวดลายในการทอผ้า ซึ่งเครื่องหาผลต่างนี้สามารถที่จะพิมพ์ผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณลงบนกระดาษได้ด้วยซึ่งเครื่องที่ว่านี้มีหลักการทำงานคล้ายคลึงกับคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ชาร์ลส์ แบบเบจ จึงได้ยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวงการคอมพิวเตอร์ ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ท่านผู้หญิงเอดาได้เขียนบทความชื่อบันทึกเจ็ดข้อ อธิบายถึงอนาคตความเป็นไปได้ของคอมพิวเตอร์ และได้ร่วมมือกับแบบเบจเขียนโปรแกรมเพื่อใช้กับเครื่องจักรวิเคราะห์ในการคำนวณหาเลขสมการคณิตศาสตร์ของแบร์นูลี คริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้คิดค้นภาษาคอมพิวเตอร์ขึ้นมา และตั้งชื่อภาษาว่าภาษาเอดา เพื่อเป็นเกียรติในฐานะที่เป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลก คริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เฮอร์แมน ฮอลเลอไรท์ นำบัตรเจาะรูมาใช้ในการสำรวจสำมะโนประชากรของสหรัฐอเมริกา โดยกำหนดให้ตำแหน่งของรูมีความหมายในตัวเอง เช่น รูที่ห้าในแถวที่สอง หมายถึงผู้ชาย เป็นต้น จากนั้นอีกสองปี เขาก็ได้สร้างเครื่องอ่านข้อมูลจากบัตรเจาะรู ซึ่งช่วยลดเวลาในการสำรวจสำมะโนประชากรไปถึง หก ปี คริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เฮอร์แมนได้ก่อตั้งบริษัทหนึ่ง ซึ่งต่อมากลายเป็นบริษัท ไอ บี เอ็ม ยักษ์ใหญ่ของวงการคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนั่นเอง คริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ต่อมาอีกหลายปี มีความพยายามสร้างสรรค์คอมพิวเตอร์อย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่มีเครื่องใดประสบความสำเร็จหรือนำมาใช้งานได้อย่างจริงจัง จนกระทั่งเครื่อง อีนีแอค ได้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก
ได้เวลาสรุปหัวข้อวันนี้แล้วสิเนาะ ไปสรุปหัวข้อกันเถอะ อืม จะสรุปหัวข้อออกมาแบบไหนกันนะ สรุปหัวข้อได้ไม่รู้เรื่องเลยนะไอจัง อย่างนั้นเหรอ <laughs>
กลับกันเถอะ
เราต้องเอากุญแจไปคืนที่ห้องพักอาจารย์ด้วยใช่ไหม ใช่จ้ายุยจัง ชมรมสืบค้นข้อมูล ตอน แย่แล้ว คอมพิวเตอร์โดนจู่โจม
เอ๊ะ คอมพิวเตอร์เป็นอะไรไปเนี่ย
เป็นอะไรไปเหรอไอจัง
ก็ไม่รู้สินะ อยู่ดีๆอ่ะ จอก็เป็นสีดำ
ไอจัง ได้เข้าไปกดดูเว็บไซต์แปลกๆไหมล่ะ
เอ๊ ก่อนหน้าเนี้ย เขาก็เข้าไปดูเว็บไซต์แปลกๆที่เขาไม่รู้จักเหมือนกันนะ สงสัยเป็นเพราะเว็บนี้ละมั้ง
คงโดนไวรัสเข้าแล้วล่ะ
ไวรัสเหรอ คอมพิวเตอร์มีเชื้อโรคด้วยเหรอยุ้ยจัง
ไวรัสในคอมพิวเตอร์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรอกนะ มันแพร่กระจายระหว่างคอมพิวเตอร์ด้วยกันเอง ไวรัสคอมพิวเตอร์เป็นโปรแกรมประเภทหนึ่งที่ถูกออกแบบให้แพร่กระจายจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งไวรัสจะมีพฤติกรรมอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของผู้สร้างไวรัส โปรแกรมแอนตี้ไวรัสจะถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อดักจับและทำลายไวรัส ป้องกันได้ไหมยุยจัง หลักๆก็ ไม่เปิดไฟล์ที่แนบมากับอีเมล ถ้ายังไม่รู้แน่ชัดว่าไฟล์นั้นเป็นอะไร ไม่เข้าเว็บไซต์ที่อาจเป็นอันตราย หมั่นตรวจสอบให้แอนตี้ไวรัสมีข้อมูลไวรัสอยู่เสมอๆ เปิดไฟร์วอลล์ซึ่งเป็นโปรแกรมที่กรองข้อมูลจากเครือข่ายก่อนเข้าสู่คอมพิวเตอร์ ได้เวลาสรุปหัวข้อวันนี้แล้วสิเนาะ ไปสรุปหัวข้อกันเถอะ อืม จะสรุปหัวข้อออกมาแบบไหนกันนะ สรุปหัวข้อได้ไม่รู้เรื่องเลยนะไอจัง อย่างนั้นเหรอ <laughs>
กลับกันเถอะ
เราต้องเอากุญแจไปคืนที่ห้องพักอาจารย์ด้วยใช่ไหม ใช่จ้ายุยจัง ตอนเกร็ดความรู้คอมพิวเตอร์สมัยนี้ไม่ได้ใช้หลอดสุญญากาศเหมือนกับ อี เอ็น ไอ เอ ซี แล้ว แต่เขาใช้ทรานซิสเตอร์ ซึ่งมีอายุการใช้งานสูงกว่า แถมราคาก็ถูกกว่า และมีขนาดเล็กกว่าอีกด้วย